ในขณะที่เพื่อนแม่งเข้าเรียนหมดแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยเราแม่งอยู่แต่บ้านแม่งเหมือนเป็นคนไม่มีอนาคตอะ เลยแบบ
อืม
บอกแม่ตอนนั้นบอกว่า เออ เดี๋ยวขอไปหางานแถวรังสิต ก็เลยไปเลยที่ออกจากบ้านเลยไป เหมือนไปตายเอาดาบหน้า ไปตายเอาดาบหน้า
แล้ว ทำไมจับพลัดจับผลูไปอยู่แถวแถวนั้นได้ครับ
คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าผมอ่ะคนที่บ้านอ่ะเขา จะไม่ค่อยแบบว่า happy กับเรื่องเรียนผมเท่าไหร่
อ่า
ผมก็เลยแบบว่า ต้องหางานทำมาตอนนั้นอ่ะ
อืม
คือแม่งเกเรียนมากแบบว่าไปโรงเรียนก็ไม่เคยไปเรียนอะไรเงี้ย จนแบบว่า ไปหางานทำแถวรังสิตก็เลยเป็นยามอยู่ที่นั่น
อ๋อ
เป็นยามอยู่ไอเนี่ยมันชื่อ อพาร์ตเมนต์นะผมอันนี้คือจำแม่นเลย
เดี๋ยว ไปยังไงไปหางานทำหมายถึงไปเจอประกาศหรือไปยังไง
ประกาศ
ประกาศจาก
ตามที่แม่งแปะอยู่เนี่ยแหละ
ตามเสาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะนี่ชีวิตคุณเป็นขนาดนั้นเลยครับ
เออ ใช่ แม่งรันทดสัตว์อ่ะ
คือต้องบอกว่าเท้าความก่อนก่อนที่จะไปเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือเรียนไม่จบ
ใช่เลยไม่จบ
ชั้นไหนนะที่ตอนนั้นเรียนอยู่
ปวชเอง
อ๋อเรียนไม่จบเรียนไม่จบปวชก็เลย
ใช่ ปวช
เกเรพ่อแม่ก็แบบทำอะไรไม่ได้ลูกเป็นอย่างนี้อ่ะต่อ
ใช่ ทีนี้ไปไปทำเป็นยามแล้วเหมือนกับว่า เขาคงแบบเห็นว่าเราแบบว่าขยันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าคนในนั้นนะนะ
อ่า
เขาก็เลยให้ผมมาขึ้นไปทำเป็นเหมือนคนทำความสะอาดตามห้องแขกอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนั้นเลย
เออ
ช่วงไปทำที่นู่นเนี่ยคือพักที่นู่นเลยไหม
พักที่นู่นเลย
อ๋อ
ใช่แต่ว่าไม่ได้พักฟรีนะแต่ว่าคือสมัยนั้นน่ะมันเหมือนกับว่า
อ่า
ไอ้พวกค่าครองชีพมันยังไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้อะแบบว่า
เออ
เขาแค่หักจากเงินเดือนเดือนละสองพันค่าห้องพัก
เออ
ใช่
อ๋อ เอานอนนอนนอนที่นู่นเหรอนอนกับเขา
นอนนอนที่นู่นเลย คือมัน มันจะมีตึกหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใช้อ่ะ
อ๋อ
คือไอ้อพาร์ตเมนต์เนี้ยมันจะมีสี่ตึก ไอ้ตึกหนึ่งเนี่ยเขาจะยกให้พวกพนักงานที่เป็นแบบทำความสะอาดในนั้นอ่ะพักอยู่ชั้นหนึ่ง
เออ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือก็จะเป็นห้องห้องไปเดือนละสองพัน แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ทำมาจนจนแบบว่าเหมือนมันมีเงินสักเงินเก็บประมาณนึงที่แบบว่าเอากลับมาเรียนเนี้ยก็เลยกลับมาเรียน
อ๋อ
กลับมาเรียนต่อแต่ว่ามาเรียนกศนนะ ผมผมผมไม่ได้เรียนแบบว่าตามระบบ
อ๋อ อ๋อ
คือตอนนั้นแม่งอายุเท่าไหร่แล้ววะ คือแม่งประมาณสิบน่าจะยี่สิบแล้วอ่ะที่ผมกลับมาเรียน
อ๋อ
กลับมาเรียนกศนนะน่าจะยี่สิบแล้วแหละ
อ่า อ่า
เออพอเรียนจบกศนก็ เลยไปต่อมหาลัย
โอเคนานไหมที่ทำที่บริษัทนั้น
สามสี่ปีได้มั้ง
อู้นี่นี่คุณใช้ชีวิตกับการทำความสะอาดสามถึงสี่ปีเลย
อ๋อคือรวมๆแต่แต่แต่ถ้าเป็นแบบว่าทำความสะอาดเนี่ยก็คือว่าประมาณประมาณปีเศษ
อะ เอารวมๆอ๋อแล้วก็คนเห็นในความขยันก็เลยเลื่อนมาทำทำ
ๆใช่ใช่ เพราะว่า เพราะว่าไออพาร์ตเมนต์นั้นน่ะมันจะมีแต่คนญี่ปุ่น
อ่า
คือคนไทยไม่มีหรอก
อ่า
มันจะมีอยู่มันจะมีตึกสี่ตึกก็คือว่าไปทำคือตอนเช้าเนี่ยพอคนญี่ปุ่นเขาออกไปทำงานใช่ไหม
อ่า
ผมก็ขึ้นไปทำความสะอาดห้องเขา
อ่า
แล้วพอสายๆหน่อยอะคือข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะมันมีสระน้ำ
อืม
ผมก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดสระสระน้ำข้างบน
อ๋อแล้วแล้วสระน้ำที่คุณต้องทำความสะอาดคือคุณต้องปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ลงไปขัดอย่างนี้ป่ะ
เอ่อไม่คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีเครื่องเครื่องที่เอาไว้บำบัดอะ
อ๋อ
แล้วเราก็เติมสารคลอรีนเข้าไปแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ต้องถ่ายน้ำ
ใช่ ใช่
อารมณ์อย่างนั้น
แล้วก็คอยแบบว่าถ้ามันนานเกินอย่างเงี้ยเราก็คอยแบบว่าเหมือนมันจะมีเครื่องดูดไอ้ดูดพื้นกระเบื้องตะกอนข้างล่างอะ
อ๋อ
เออแบบไอ้พื้นสระน้ำอะ เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นช่วงนั้นแล้วก่อนตอนจะออกนี่บริษัทแบบจะรั้งไว้ไหมแบบเดี๋ยวพี่เลื่อนขั้นให้อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่
คือผมแบบว่าบอกเขาไปเลยว่าผมอยากกลับไปเรียน
เออ
เออแบบอยากกลับไปเรียนแล้วอะไรเงี้ยคือ เหมือนแบบตอนนั้นแม่งเริ่มคิดได้แล้วไง
อ่า
เริ่มคิดได้ว่าไอ้เหี้ยเราแม่ง แย่ว่ะ
อ่า
ในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาเงี้ย
อ่า
ก็เลยไป ไปบอกทางหัวหน้าที่เป็นเขาเป็นหัวหน้าแม่บ้าน ที่อยู่ที่นั่นแหละบอกว่าเนี่ยผมผมจะออกแล้วนะครับเพราะว่าผมอยากกลับไปเรียนอะไรเงี้ย
อ่า
นั่นแหละ
โอเคแล้วช่วงช่วงที่มามาเรียนกศนนี้เรียนเรียนที่ไหนครับ
เรียนตรงบางกะปิ
อ๋อแล้ว
ใช่
นานไหมนานไหม
เอ่อ โหเรียนกศนแค่ปีปีครึ่งอย่างมั้งปีครึ่งก็ก็ก็ได้วุฒิไอ้นี่แล้วได้วุฒิมหก
อ๋อแล้วก็ แล้วก็กลับมาเรียนมหาลัย
ใช่เรียนเรียนกลับมาเรียนมหาลัย
โอเค อ๋อโอเคก็ถือว่านะช่วงชีวิตวัยรุ่นหักเหนะครับผมนะ
แย่
ถือว่าเออยังดีที่กลับตัวกลับใจนะ
<laughs> เออ